โอเคค่ะทุกคน วันนี้ครูแจง Channel ก็จะพาทุกคนมาดูพระอาทิตย์ตกนะคะ ที่หาดป่าตองนะคะ เราก็จะมาดูบรรยากาศยามเย็นของหาดป่าตองกันนะคะ วันนี้ก็พระอาทิตย์ตกก็จะอยู่บนหลังเขานิดหน่อยนะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ นะคะ ตอนนี้ก็จะมีคนมาเล่นทรายนะคะ เด็ก คนมาออกกำลังกายนะคะ คุณแจงก็มาออกกำลังกายด้วย โอเคนะคะ อันนี้ก็คิดว่าพระอาทิตย์ตกน่าจะอยู่ที่ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ก็กำลังรับ ขอบภูเขาของเราไปเรียบร้อย นี่ก็คือ banana boat นะคะ ช่วงนี้ก็จะราคาถูกนิดหน่อยเพราะว่าช่วงโควิดนะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีโครงการอาหาร ร้อยริมเลนะคะ โอเค กิจกรรมริมชายหาดก็จะมีเด็กมาเล่นทรายนะคะ ครอบครัวก็จะพาเด็กๆมาเดินเล่น ก็ยังมีขี่ banana boat นะคะ โอเค อันนี้เขาก็เรียกว่าเม่นทะเลนะคะ ก็จะมีสีแดง เป็นที่แปลกประหลาดมากนะคะ ถ้าเราเราต้องระวังจากตัวนี้นะคะ ถ้าเราโดนนะคะ เราก็จะเป็นอันตรายต่อร่างกายของเรามาก